ตอนแรกเราคิดว่าท่านฟีนิกซ์จะเป็นเจ้าชายที่เย็นชาและสง่างามเสียอีก แต่แล้ว <laughs> ถ้าหาแฟนของข้าไม่เจอ ข้าจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงล่ะ <laughs> แต่ดันเป็นแบบเนี้ย ทำไมจะใช้ชีวิตต่อไม่ได้ล่ะ สามีของข้าไม่มีค่าก็ยังไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย บางทีตอนเนี้ยอาจจะอยู่กับเทียนกู้สักนางก็ได้ <laughs> ข้าก็อยากมีความรักแบบนั้นบ้างจัง แต่ว่าฟีนิกซ์อย่างพวกเราต้องมีความรักกับฟีนิกซ์ด้วยกันเอง และช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยฟีนิกซ์ก็หาผมได้ยากมาก ความรักและสายพันธุ์ไม่เห็นเกี่ยวกันเลยนี่นา ในเมืองฟีนิกซ์ก็ยังมีสัตว์อสูรตั้งมากมายไม่ใช่หรอ สวยๆก็เยอะด้วยนะ เฮ้ เจ้าอย่าไปสอนเขามั่วซั่วสิ สัตว์อสูรตนอื่นนะให้ความเคารพรักพวกข้าเกินไป ส่วนมนุษย์ยิ่งไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ถึงแม้ว่าข้าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เพียงคนเดียว แต่คนในเผ่าก็จะส่งคนมาคอยตรวจสอบเสมอ เพราะงั้นท่านก็เลยคิดได้แค่อยาก แต่ก็ไม่กล้าสินะ <laughs> ข้าก็อยากมีความรักอันหวานแหววบ้างอะเดี๋ยวนี้แฟนก็หายากซะด้วยสิยังต้องมาหายตัวไปแบบนี้อีก พวกเจ้าต้องช่วยข้านะ ถึงแม้ว่าท่านจะร้องไห้สักแค่ไหนก็ตาม ข้าก็ไม่สงสารท่านหรอกนะ ฟีนิกซ์เป็นสัตว์อสูรที่มีค่าและหาได้ยาก หากท่านสามารถช่วยเขาผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ระบบจะมอบคะแนนให้กับท่านเต็มที่เลย <laughs> คนที่งดงามและจิตใจดีอย่างข้าน่ะ จะปฏิเสธท่านผู้หล่อเหลาได้ยังไงล่ะ ถึงแม้ว่าจะต้องช่วยท่านหาแฟนคนใหม่ก็ตาม ฮะ ไม่นึกเลยว่าจะมีการมอบคะแนนแบบนี้ให้ด้วย ต่อไปเราจะต้องตามหาตระกูลหรือชนเผ่าชั้นสูงซะแล้วสิ นางคิดจะทำอะไรของนางอีกเลยเนี่ย ว่าแต่เราต้องทำยังไงถึงจะหานางเจอล่ะ ท่านช่วยอธิบายเรื่องคำทำนายให้ละเอียดหน่อยได้ไหม อืม ไม่ได้ภายในหกเดือนเนี้ยข้าจะใช้คาถานั้นไม่ได้อีกแล้ว แล้วทำไมถึงไม่ตามหาโดยกลิ่นอายวิญญาณล่ะ นอกจากนี้ระหว่างฟีนิกซ์ก็สามารถค้นหากันเองได้นี่ดา หรือว่านางจะออกจากขอบเขตของท่านไปแล้ว การจะเรียกร้องหากันนั้นจะต้องมีเลือดเนื้อของฟีนิกซ์ ลูกนกที่เพิ่งจะเกิดตัวน้อยนั้นยังอ่อนแอยิ่งนัก วิสัยทัศน์ของอาณาเขตเวทมนต์ตอนนี้ก็กำลังแปรปรวน ข้าสัมผัสถึงนางไม่ได้เลย ถ้าหากนางออกไปจากขอบเขตของข้าจริงๆแล้วแล้วก็ข้าอาจจะสัมผัสกลิ่นอายวิญญาณของนางได้ก็เป็นได้ ถ้างั้นก็แปลว่าลูกนกนั่นยังอยู่ภายในเมืองสินะ แล้วจะทำยังไงถึงจะทำให้เลือดเนื้อของฟีนิกซ์ชัดเจนขึ้นนะ ไฟ ฮะ ติ้ง มีคนมา เป็นไปไม่ได้ ส่วนดอกไม้ของข้าถ้าไม่อนุญาตแล้วก็นะ จะใครหน้าไหนก็ห้ามเข้ามาไม่ได้ หลิงเอ๋อทำไมถึงหยุดรถตรงนี้ล่ะทำไมไม่ไปที่ประตูใหญ่หลิงเอ๋อว่าหลิงเอ๋อกลับคนเดียวดีกว่าเจ้าค่ะถ้าคนในพรรคมาเห็นแล้วก็มันจะดูไม่ดี ทำไมกันล่ะข้าน่ะจริงใจกับเจ้านะคนในเมืองนี้ก็ก็รู้กันหมดทั้งนั้น อ้าย ฟุก เออ ลิงเอ๋อเจ้าไม่เป็นอะไรนะ เออท่านพี่หลินทำไมท่านถึงทำเรื่องไร้มารยาทเช่นนี้ เออลิงเอ๋อเมื่อกี้ข้าก็แค่ช่วยจับเจ้าไว้ไม่ได้คิดอะไรไม่ดีเลยนะข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้าจะล้มลงแบบนั้นน่ะ ฮือฮือ ลิงเอ๋อลิงเอ๋อ ฮิชักจะน่าสนุกขึ้นมาแล้วสิแม่นางคนนั้นตั้งใจล้มลงแท้ๆ อืมข้ากล้าปานนั้นเลยล่ะ อีสิน เสียงเมื่อกี้มาหลิงเอ๋อนี่ทำไมถึงกลับมาเร็วขนาดนี้ล่ะ ใช่นางนั่นแหละชายที่ชื่อหลินอะไรนั่นน่ะก็มาส่งนางด้วยนะท่านรู้จักเขาหรือ ข้าจำไม่ค่อยได้อะเลิกสนใจพวกเขาเถอะมาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า ท่านเตรียมตัวไว้หน่อยก็ดีนะเพราะว่าแม่นางหลิงเอ๋ออะไรนั่นน่ะกำลังจะมาหาท่านแล้ว ฮะ ฮะ ไม่เชื่องั้นเหรอถ้างั้นข้าจะพาไปดูไหมล่ะเป็นโอกาสที่ดีจะไปสู่สิ่งที่เราคิดอยู่ในตอนนี้ ไม่ได้ใจนางเจอเจ้าไม่ได้ทำไมกันล่ะ เพราะข้าสงสัยว่าจะมีหนอนบ่อนไส้ในพรรคหลิงเฟิงนะสิ เออ ท่านพี่ฟินิกซ์ท่านอยู่ที่ไหนเจ้าคะ หลิงเอ๋อ ท่านพี่อยู่ที่นี่จริงๆด้วย ข้าเคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าใครเข้ามาใกล้ที่นี่โดยไม่รับอนุญาตนะหลิงเอ๋อรู้ค่ะแต่ว่าหลิงเอ๋อมาที่นี่เพื่อจะอธิบายเรื่องเข้าใจผิด เทียนหายคงจะอยู่ในวังนั่นแหละเจ้าไปหาเขาสิ ไม่ค่ะท่านพ่อไม่มีทางช่วยหลิงเอ๋อแน่มีแค่ท่านพี่เท่านั้นที่จะช่วยหลิงเอ๋อน่ะ อืมไม่ทราบว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอถึงกลับต้องให้ฝ่าบาทเป็นคนจัดการเอ๊ะ ข้าเลยอยากรู้จริงๆเจ้าเป็นใครนะ ข้าเป็นแขกของท่านฟินิกซ์นะแล้วเจ้าเป็นใครเหรอ แขกหลิงเอ๋อเป็นลูกสาวของท่านหัวหน้าพรรคเจ้าค่ะไม่เคยเห็นได้ยินว่าจะมีแขกมาที่พรรคของเราด้วย ที่แท้ก็เป็นคุณหนูของพรรคนี่เองข้ายังพูดไม่จบนะ ข้าน่ะเป็นแขกคนพิเศษของท่านฟีนิกซ์นะ ว่าไงนะเจ้า เอามือของเจ้าออกไปนะห้ามแตะต้องท่านฟีนิกซ์ ทำไมข้าแตะไม่ได้ล่ะเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งข้างั้นหรอ เฮ้ยฉาละสิริษยาใช่ไหมล่ะว้า และและหลิงเอ๋อก็แค่หลิงเอ๋อรู้ว่าที่ผ่านมาท่านพี่ไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้เลย เขาหลอกเจ้าละมั้ง พอได้แล้วหลิงเอ๋อเจ้ารุกล้ำเข้ามาในสวนดอกไม้นี่เพื่ออะไร เออท่านพี่ไม่พิเศษนางด้วย นางเป็นใครกันแน่นะ ท่านพี่หลังจากที่ท่านพี่กลับมาผู้ชายที่ชื่อหลินก็อยากจะมาส่งน้องให้ได้หลิงเอ๋อก็ไม่รู้จะปฏิเสธเขายังไง แต่แล้วระหว่างที่หลิงเอ๋อกำลังลงจากรถเขาเขาเขาก็ ก็ดึงเสื้อผ้าของน้องแล้วยังจะกอดน้องอีกเขาช่างต่ำช้าเหลือเกิน ตระกูลหลินเป็นตระกูลที่รู้จักกันดีในเมืองฟีนิกซ์และพวกเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพรรคเรามาโดยตลอด พวกเขาน่าจะรู้ตัวดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด ท่านพี่ไม่รู้หรอกนะว่าเขาตามตื้ออยู่ตลอดเวลา แถมบอกน้องว่าจะมาสู่ขอน้องไวๆเนี้ย ท่านพ่อกับครอบครัวเขาก็ค่อนข้างที่สนิทกัน บางทีอาจจะยากที่จะปฏิเสธ พรรคหลิงเฟิง ตระกูลหลิน ท่านพี่จะต้องช่วยน้องนะคะ น้องไม่อยากแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น ตอนแรกเราคิดว่าเจ้าหลิงเอ๋อคงจะทำอย่างนี้เพื่อดึงดูดความสนใจของฟีนิกซ์ซะอีก นึกไม่ถึงเลยว่านางต้องการปฏิเสธคำขอแต่งงานของนายหลินน่ะ เรื่องนี้มันไม่ใช่เกมยังไงก็ต้องให้เทียนหายเป็นคนตัดสินใจ เออท่านพี่แล้วถ้าหากท่านพอใจน้องแต่งงานกับนายหลินจริงๆแล้วเจ้าคะ พรรคหลิงเฟิงจะต้องเลือกคู่ครองที่ดีที่สุดให้กับเจ้าเป็นแน่ ข้าเชื่อในการตัดสินใจของเทียนหาย ข้ายังมีเรื่องต้องคุยกับนางคนนี้อยู่ เจ้ากลับไปก่อนเถอะ <laughs> บายบายนะ เออท่านพี่ อีซิน เจ้าแน่ใจนะว่าเจ้าไม่ได้ทำเกินไปนะ วางใจเถอะน่าข้าเชื่อว่าแผนนี้จะต้องช่วยท่านฟีนิกซ์ได้อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ สถานที่นี้เป็นที่ต้องห้าม แต่ลูกนกฟีนิกซ์ก็หายตัวไปในขณะที่ข้าไปจัดการกับสัตว์อสูรที่กำลังคลุ้มคลั่ง เหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ หากไม่มีใครบางคนวางแผนไว้ก่อนแล้ว สายลับงั้นเหรอ น่าสนุกดีนี่ ชอบจริงๆ การจับตัวผู้ทรยศน่ะ ดังนั้นข้าก็เลยบิดเบือนคำทำนายต่อหน้าผู้คน และบอกกับคนอื่นว่าเจ้าเป็นผู้ร้าย หวังว่าเจ้าจะช่วยข้าจับตัวคนร้ายที่เป็นสายลับในพรรคนี้ด้วย ไม่นึกเลยว่าท่านจะฉลาดขนาดนี้ ข้าคิดว่าในหัวของท่านจะมีแต่เรื่องผู้หญิงซะอีกนะ เอ๊ะเอ๊ะนี่เจ้าดูถูกข้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอเคโอเค อธิบายแผนของท่านมาได้เลย ก็ ทำไมแผนเนี้ยถึงไม่ดีต่อข้าเลยล่ะ หากแผนนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ข้าจะมีของตอบแทนให้กับเจ้ามากมายอย่างแน่นอน เขาไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าอัตราความสำเร็จของแผนการนี้ยังไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวข้าจะหาตัวช่วยเอง ฮะ เจ้าหลิงเอ๋อ จบ แม่นางที่ชื่อว่าเจ้าหลิงเอ๋อคนนั้นน่ะ เป็นประโยชน์มากเลยล่ะ ท่านคิดว่าอย่างไงล่ะ หน้าอก เออ ไม่รู้ว่าที่ภรรยาของข้าหลังจากที่โตแล้วจะตุมๆแบบนั้นบ้างไหมนะ พูด เอ๊ะ นี่คือด้านที่แท้จริงของชายที่โสดมานานสินะ ไม่รู้ว่าสามีใจง่ายของข้าจะคิดแบบนี้บ้างหรือเปล่าอาชิว <coughs> หลังลิงเอ๋อโตมาในการดูแลของข้าสามารถเชื่อใจนางได้ แต่ว่านางไม่ค่อยสนใจเรื่องในพรรคหลิงเฟิงเลย ทำไมต้องใช้นางด้วยล่ะ เพราะว่านางเป็นอีหนูชาเขียวนะสิ แล้วนางก็มักจะเรียกร้องความสนใจจากท่านอยู่ตลอดเวลา แต่ดูเหมือนว่าเจ้าฟีนิกซ์เนี่ยจะไม่รู้ตัวเลยว่านางชอบเขา ชาเขียวอะไรนะ อีหนูชาเขียวความหมายในภาษาจีนก็คือ ผู้หญิงน่ารักน่ารักชอบทำตัวแบ๊วๆทำตัวน่าสงสารเวลาอยู่ต่อหน้าผู้อื่น ข้ายังไม่เข้าใจเลยถ้าหากเราต้องการให้นางช่วยแล้วทำไมไม่เล่าความจริงให้นางฟังล่ะ ทำไมต้องแสดงละครตบตานางด้วย ท่านนี่ไม่เข้าใจผู้หญิงจริงๆเลยนะ ถึงเวลานั้นเดี๋ยวท่านก็รู้เองแหละ โรงแรมฟีนิกซ์ เราจะทำยังไงต่อไปดีล่ะ หึ ไม่ต้องกลัว พี่สาวนางฟ้า โชคดีที่เจ้ายังไม่ถูกทหารจับตัวไปนะ พวกพี่ถูกท่านฟีนิกซ์จับตัวไปแล้วไม่ใช่เหรอครับเขาเขา พวกเราหนีออกมาแล้วนะก็อายุนของเราน่ะเก่งจะตายไป อย่างนี้นี่เอง แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะตามหาตัวเราเพราะคำทำนายนะหืคำทำนายมีคำทำนายจริงๆด้วยเหรอ อืม เจ้าดูเรื่องคำทำนายสินะ เออข้า เทียนอย่างน้อยเอ๋ย ถึงเวลาที่เจ้าต้องบอกความจริงกับพวกข้าแล้วนะ สามสิบนาทีก่อนหน้านี้ แล้วก่อนนะ ข้ามีเรื่องที่อยากจะเตือนพวกเจ้าไว้ เด็กที่อยู่กับพวกเจ้าจะนำพามาซึ่งหายนะ ท่านรู้จักเขา แต่ว่าตอนนี้เขา การปลอมตัวของเด็กคนนั้นไม่สามารถปิดกลิ่นสมุนไพรวิเศษนั่นได้หรอ เขาคงจะเป็นเด็กที่หนีไปได้ของตระกูลลั่วสินะ ตระกูลลั่วนั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นี่มันอะไรกันนะ พี่สาวนางฟ้าผม ตอนแรกข้ารู้สึกแปลกใจอยู่หรอกนะ เรื่องที่ฟีนิกซ์หายไปเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ แต่ชาวบ้านในเมืองกันยังพากันคลึกครื้นเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางก็รู้ตัวแล้วเหมือนกันสินะ หลังจากพบท่านฟีนิกซ์แล้วข้าถึงได้รู้ว่ามีหลายคนได้รับรู้เรื่องที่ลูกฟีนิกซ์ได้กำเนิด แต่คนที่รู้เรื่องที่มันหายไปกลับมีจำนวนน้อยมาก เทียนหยาง แล้วเจ้าไปรู้เรื่องนั้นได้ยังไงล่ะ เออ ก็ก็คือคนที่ปล่อยผมนั้นเป็นคนพูดนะ ปล่อยเจ้าเหรอ อันที่จริงครอบครัวของข้ามีหน้าที่เก็บสมุนไพรให้กับพรรคหลิงเฟิงขอรับ แต่ตอนนั้นอสูรที่ส่งของอยู่ๆก็หายตัวไป พวกข้าเลยถูกขังไว้ แต่ว่าหลายวันต่อมาก็มีชายปริศนาคนหนึ่งแอบปล่อยข้ากับโมโม่ออกไป ชายคนนั้นบอกกับข้าว่าพักหลิงเฟิงสงสัยครอบครัวของข้า เขายังบอกกับข้าอีกด้วยว่าผู้ที่ตามหาลูกนกน้อยตัวนั้นน่ะท่านฟินิกซ์จะใช้คาถาทำนาย แล้วถ้าข้าสามารถหาเบาะแสเกี่ยวกับคำทำนายนั้นได้ข้าก็ช่วยครอบครัวได้ เฮ้ยแล้วเจ้าก็เชื่อคำพูดของเขา เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชายคนนั้นเป็นใคร แล้วยังไม่รู้เบาะแสคืออะไร ชายคนนั้นเป็นใครกันนะ อืมเขาช่วยเทียนหยางไว้ เขามีเป้าหมายอะไรกันแน่ เขาช่วยข้าไว้และเพื่อครอบครัวแล้ว ข้าจำเป็นต้องเชื่อใจเขา เขาบอกว่าอาชญากรยังคงอยู่ และอาจจะกำลังจ้องทำร้ายสัตว์อสูรตัวอื่นอยู่ มูมูเป็นสัตว์อสูรชนิดพิเศษมันสามารถสัมผัสถึงสัตว์อสูรที่มีพลังแข็งแกร่งได้ เพราะงั้นก่อนหน้านี้ มูมูเป็นคนนำพาข้าไปหาพวกพี่สาว แต่แล้วพวกเรากลับถูกพวกทหารจับตัวได้เสียก่อน แล้วเจ้าแก่ตัวนั้นคงจะสัมผัสถึงแมงป่องหิมะสินะ เพราะงั้นหลังจากที่แก่ตัวนั้นถูกจับ เจ้าก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพาพวกเรามาที่นี่ เจ้าต้องการให้พวกเราตกเป็นเหยื่อ เด็กคนนี้เห็นเราเป็นเป้าหมายตั้งแต่ต้นแล้วสินะ ไม่ใช่นะขอรับ พี่สาวนางฟ้าบอกว่าพี่เขาคือผู้ประดุงความยุติธรรมข้าก็เลย ตอนแรกข้าก็อยากจะเตือนพวกท่าน แต่ข้าก็กลัวว่าพวกท่านจะทิ้งข้าไว้ ขอร้องละครับช่วยข้าด้วย ข้ารู้ว่าพี่สาวนางฟ้าสนใจสูตรยาของตระกูลข้ามาก แถมพี่สาวยังหนีเก่งอีกรับรองว่าจะต้องไม่เป็นอันตรายใดๆแน่นอน ย่าเหรอ ฮะ อายุน เจ้าอย่าทำให้เด็กตกใจกลัวสิ ทำตัวไม่ถูกเลย เจ้าเด็กคนนี้มองเราออกหมดเลย เทียนหยาง พวกเราก็อยากรู้ความจริงน่ะ พวกเราต้องเชื่อใจกันและกัน เจ้าเข้าใจหรือเปล่า ข้า ข้าขอโทษพี่สาว นี่คือการเกี่ยวก้อยสัญญา ข้ารับปากว่าข้าจะช่วยครอบครัวเจ้าให้ได้ เกี่ยวก้อยเหรอ สัญญาเหรอ ฟินิกซ์ก็บอกมาแล้วว่าสัตว์อสูรของตระกูลลั่วเกิดคลุ้มคลั่งเลยทำให้ความสนใจตกอยู่ที่พวกเขา แล้วก็มีคนอาศัยจังหวะนั้นขโมยลูกนกฟีนิกซ์ไป ปักเฟิงหลิงไม่มีทางปล่อยพวกเขาไปง่ายๆแน่ เขาแค่หาตัวคนร้ายที่แท้จริงให้เจอ ก็ช่วยพวกเขาได้แล้วไม่ใช่หรือไง แล้วถ้าเขาโกหกเจ้าล่ะ เพราะงั้นเมื่อกี้ข้าก็เลยโกหกเขาคืนยังไงล่ะ ก่อนที่จะสืบหาความจริงได้ ห้ามบอกเขาเกี่ยวกับฟีนิกซ์และคำทำนายที่แท้จริงเด็ดขาดนะ ทำไมข้าถึงได้รู้สึกว่านางจะเตรียมใจไว้อยู่ตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาของนางหรือเปล่า อันที่จริงที่เทียนหยางทำไปนั้น มันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะ ที่เสียสละคนอื่น เพราะเขาต้องการจะช่วยเหลือครอบครัว ในตอนนั้นเราเองก็เหมือนกันเพราะได้ทำให้เขากลับมาแล้ว ชีวิตของเราเองจะยังไม่สนเลย แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนกันแล้ว เราอยู่เพื่อตัวเองเท่านั้น โปรดหยุดความคิดใดๆที่จะละเมิดระบบ เฮ้ย อายุนตามแปดแล้ว ท่านควรจะแยกกับข้าแล้วเริ่มเคลื่อนไหวได้แล้วนะ เราต้องจัดการกับไอ้ระบบที่คอยติดตามทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ให้ได้เร็วๆที่สุดเลย อี้ซิน ข้าว่าสิ่งที่เจ้าควรทำมากที่สุดในตอนนี้ คือไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ ฮะ แหมแหมแหมหยูนท่านไม่ชอบเสื้อผ้าท่านฟีนิกซ์มอบให้กับข้าอย่างนั้นหรอ ข้าว่ามันก็สวยดีออกนะ อี้ซิน ฮะ เจ้าเคยบอกตั้งหลายหนแล้วว่าเจ้ามีครอบครัวแล้ว เพราะงั้นก็อย่าเข้าใกล้ใจอื่นให้มัน ฟุบ แล้วเจ้าล่ะ เออ ขนาดท่านฟีนิกซ์ยังมอบเสื้อผ้าชุดใหม่กับข้าได้ แล้วทำไมเจ้าไม่ลองหน่อยล่ะ อี้ซิน คาถาแบบนั้นมันไร้มารยาทเกินไป ทำไมคราวนี้ไม่เรียกว่าซินเอ๋อแล้วล่ะ ข้าน่ะชอบแบบนั้นแหละ ฟุบ อี้ซิน เจ้าดูข้างหลังนั่นซะก่อน นั่นมันอะไรน่ะ ท่านทำเหรอ นั่นน่ะคือผีเสื้อสื่อสาร ดูเหมือนจะมีคนตามหาตัวเจ้าอยู่ ข้าก่อตัวก่อนล่ะ รู้สึกแปลกจัง หรือว่าเปลวไฟในตัวของเรากำลังลุกโชนอีกแล้ว หรือว่า ฟุบ เป็นเพราะเซียวอี้ซินอ่อยเราเมื่อกี้ อืม จิมจิม ผีเสื้อสื่อสารคงจะเหมือนกับโทรศัพท์ไร้สายสินะ คงจะเป็นท่านเซียนมือสองนั่นสินะ ได้มารบกวนตอนข้ากำลังอ่อยหนุ่มหล่อซะได้ เออ ใช่ข้าเอง ฟุบ หืม ยาน ยานหูสามีของข้า